สวัสดีค่ะ เคที่ทอล์กนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนคะ เพื่อนๆคะ เคที่ไม่ได้ทำ talk มา 2 สัปดาห์กว่าแล้วนะคะ เคที่มีเหตุผลค่ะที่หายไป วันนี้เคที่กลับมาพร้อมกับความคิดถึงมากๆเลย เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหมคะ talk นี้ค่ะ เคที่จะคุยเรื่องของคนอกหัก มีวิธีการ ทำอย่างไร คนอกหักจะรักษาได้แบบใดบ้าง นะคะ ต้องบอกเลยว่าเบื้องต้นคนอกหักนะคะ หลายคนทำแล้วมันก็ได้ผล เคที่เองเป็นคนหนึ่งที่เคยอกหักมา อย่างแรกเราต้อง ยอมรับความรู้สึกเศร้าอย่างเต็มที่ เสียใจให้พอ แล้วค่อยๆกลับมาฟื้นฟู สภาพร่างกายแล้วก็จิตใจ หากิจกรรม นะคะ ที่เราสนใจทำ เช่นการออกกำลังกาย การไปท่องเที่ยว อ่านหนังสือ ปลูกผักสวนครัว หรือหาเพื่อนที่เราไว้ใจ ระบายสิ่งต่างๆให้เขาฟัง นะคะ วิธีการจัดการกับอารมณ์และความรู้สึกของเรา ก็ปล่อยให้ตัวเอง เรียกว่า เต็มที่กับความเศร้า แล้วก็กับความเหงาของตัวเองให้พอ อย่าไปฝืนธรรมชาตินะคะ อย่าไปเก็บกดเด็ดขาด นะคะ เราเศร้า เราเหงา เราเสียใจ เราก็อาจจะมีน้ำตา บ้าง จะเป็นไรไปคนเสียใจ ขนาดคนเขาดีใจเขายังร้องไห้เลย รวมถึง หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพตนเองให้มากขึ้น จากที่เราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง เราก็กลับมานะคะ หันมาดูแลตัวเองให้สวยขึ้น แต่งหน้าทำผมนะคะ เมคอัพ ทำตัวเองให้สดชื่นขึ้น และพฤติกรรมและกิจวัตรที่เราทำเป็นประจำ นะคะ จากที่เราเคยโทรหาเขาทุกวันทุกเช้า วันนี้เราไม่ได้โทรแล้ว เราก็เอาเวลาตรงนี้ นะคะ เรียกว่าเป็นเวลาว่างของเรา เบี่ยงเบนความสนใจ พยายามอย่าไปท่องโลกโซเชียลให้มาก เพราะมันจะทำให้เราเศร้ามากยิ่งขึ้น หรือจากที่เราเคยไปทำงานนะคะ แบบว่าตรงเวลาทุกวัน วันนี้เราอาจจะไปแบบก่อนเวลามากๆ ไปโฟกัสงานตรงหน้า นะคะ เพื่อทำให้ตัวเองไม่ว่าง และทำให้ตัวเองไม่คิด ไม่มีเวลาคิดจดจ่ออยู่กับเรื่องซ้ำๆ เรื่องเดิมๆ และช่วงแรกๆ ถ้าเราอกหัก อย่าพยายามติดต่อไปหาคนเก่า นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราลืมเขาได้ยากค่ะทุกคนคะนะคะ นี่เป็นวิธีการฮีลใจ แล้วก็ move on ได้ง่ายๆเลย โดยการกลับมา สนใจใส่ใจนะคะ รักตัวเองให้มากๆ ทำงานที่เราสนใจ หากิจกรรมต่างๆทำ ใครชอบท่องเที่ยวก็ไปท่องเที่ยวนะคะ มันจะได้ทำให้เราไม่ว่าง และทำให้ตัวเองมี คุณค่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะพี่เคที่หรือว่าเคที่เนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆที่อกหัก นะคะหรือใครที่กำลังอยากจะได้กำลังใจ อยากจะได้พลังบวกจากคนที่เคยอกหัก เคที่เองเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้สำหรับทุกๆคนที่กำลังอกหักอยู่ในตอนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังแล้วก็กลับมาเจอกันทอล์กหน้าค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน